บ่แล้วเขาผ่าน
ที่
หมอ
หมอเขาคือว่าตัด
หมอ
เขาตัดบ่เป็น
ตัดบ่ได้เพราะว่าพวก
ส่งบุรีรัมย์ก็บ่ได้ขอใบส่งตัวไป
เขาส่งโคราชเขาเฮ็ดคอนแทคกับโคราช เขาส่งมหาราชเลย
แม่เป็นเบาหวานบ่
เป็น
โอ้
บ่กล้าเสี่ยง
ก็นี่แหละเบาหวานที่เขาเจาะนี่แหละที่มันไปบ่ทันก็นี่แหละเบาหวานนี่แหละ ถ้าอยู่นี่เด้อพี่ตะวันไปเอาปิดกับอันนั้นก่อน เรียนว่าคนละคู่เลยติ นี่ก็คู่หนึ่งนี่ก็คู่หนึ่งดิคู่เป่าอ่ะ คู่อันพี่บอก คู่เป็นอยู่ตัวละลิตมิดก็ได้
แต่ว่า
ฮะ
สร้างเจ้าคือจังร้อยแปด
เอาท่านได้โทรหาเราเจ้าก็สิเข้ามายามใดมื้อแลงพุ่นล่ะว่า บ่ายใดแล้ว โอ้บ่าย 3เดี๋ยวดีโทรหา เป็นบ่ไหว เราก็ขยับบ่ได้แล้ว พอดีลูกศิษย์เรามา
เอาคือสั่นแท้ ได้บ่
ตัดให้เขาใหม่เถอะพ่ออันนี้
สวัสดี มาจากไส ควายจักโต
ต้องเหยียดขาเบิ่งกันได้บ่
เอาเขาบ่
เหยียดขาดูแม่ลูก
เรื่อง
สาธุหายแม่หายปวดเด้อสาธุ
ผูกแล้วล่ะเอาถ้าเตรียมผูกบ่
เอา
ผูกให้เพิ่นแหน่
นี่เอาเป็นยาวๆ
เกี่ยวเขาแล้วหมดแล้วติเกม
เจมป้าถามเกี่ยวเขาแล้วเบิดละติ
หืม เบิดแล้วครับ
ได้หลายบ่ละเจม
ก็ได้90ปุ๋ยนี่ล่ะ90เกือบ100 ปุ๋ยพุ่นล่ะ
เดี๋ยวเฮาปลูกเดี๋ยวพี่ตะวันขอคือกัน เอาหยังล่ะมิ
คิดถูก
ทิชชู่ทิชชู่บ่ลูกพุ่นเด้ทิชชู่พันอยู่พุ่นก็มี
อยากไปก็ไป
บ่เคยรักษาแม่ก็สิลองคือกันล่ะวะ
ตาย
รักษาแต่ผู้อื่น
ตายเอาไปนำก็บ่ได้
แต่ก็เฮ็ดพิธีเราคือกัน
ตายเอาเงินกระเป๋าไปหมด แต่ว่าเสียงเพิ่นมื้อนี้บ่ปานคนป่วยแต่มื้อเช้า
เออ มื้อนี้ไข้มื้อนี้ไข้ซุมื้อ
เว้าแต่มื้อเช้า
บ่เจ็บเท่ากับซุมื้อติแม่รึเจ็บอยู่
ข้าง
แต่แทงน้อยกว่าบ่
โอ้เพราะว่าเพิ่นเที่ยง
เออ
อยู่ทางไหนทางพุ่นติ
อ้าวทางใดก็ได้แล้วแต่
เดียวก็ได้หรอก
เอาทางเดียวก็ได้ดอก
ทางซ้ายนั่นละ
นั่งบ่ล่ะ
ครับขอบคุณครับ
เราก็สิได้ไปแพ็กต่อตัวมิตรสิกลับเลยบ่เดี๋ยวพี่ตะวันแพ็กต่อกับพี่พรก็ได้ มื้อใดสิได้มาอีกอะล่ะ
จากไปอัน
เว้าไว้แล้วเดะคิดฮอดกัน เอ้าสิได้ไปเอานั่นมาให้เขาตั่ว
เจ้าไปเอาตัวอยู่ไส
กิด กิดแม่อยู่อั่นทางประตูครัว
ไปหาเอาโลด
ไอ้ติ้วไปแล้วบ่
ยังมันกินตำบักหุ่งอยู่นั่น
เอากินต่ออีกบ่
มันบ่ทันได้กินเนาะมันกินในเจ้าเอิ้นมันก็ไปอือ
ติ เอาว่าแต่มานั่งกินนำเขาแล้วแล้ว
หาย
อือหาแม่
คุณครูบาอาจารย์
เครียดขาติแม่
แข้งมันแข้ง
แม่นนิ้วเพิ่นพิน
มันสิเดียดไปเที่ยละเที่ย
ทำผิด
มันอักเสบ เนาะ มันอักเสบ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion.